เออ อย่างน้อยต้องเคยฟังนะ เพลงแต่งมาร้องกันสองคนวันนี้กูร้องคนเดียวได้ไงเนี่ย <laughs> เอาล่ะ อยากฟังไหมก่อนอยากฟังไหม เราอยากดูโชว์คนเจ็บอะดิ
อยู่อยู่ถึงวันไหน
โชว์คนเจ็บคนเจ็บจริงๆก็คือคุณนะคะ กะแต่งมาให้ร้องไห้นะคะไม่ใช่ร้องเพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ วันนี้จะมาอุ๊ยตื่นเต้น <laughs> กลัวล่มกลัวล่มอ่ะทุกคน <laughs> วันนี้จะเป็นการร้องครั้งแรกครั้งแรกพี่ก็เล่นนะสอิมแพกเลยนะ <laughs> ไหนๆอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วอธิบายคอนเซปต์เพลงให้ฟังนะคะที่เห็นว่าเป็นละครสัตว์เป็น circus เนาะ คือละครสัตว์เนี่ยมันเปรียบเหมือนว่าเราตั้งใจเปิดคณะละครสัตว์ แสดงโชว์ให้เขาชมด้วยความเพลิดเพลินเนาะ แต่มารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่ผู้ชม เขาเป็นผู้แสดง ที่ไม่ได้หมายถึงเป็นนักแสดงเว้ย ผู้แสดงในที่นี้หมายถึงเขาเสแสร้งแสดงว่ารักเราตลอดมา แต่ที่จริงไม่เคยรักเลยยังรักคนเก่าอยู่ คนไทยเป็นอะไรกับคนเก่า วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่เพลงนี้ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนี้นะคะลองมาฟังไปด้วยกันแล้วตัดสินใจว่าคุณจะกลับเข้าไปฟังต่อใน YouTube ไหม <laughs> ถ้าใครร้องได้นะคะ คีย์สูงไม่เป็นไรตะโกนเอาก็ได้นะ นะช่วยกันร้องได้เปล่า ต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากในการร้องเพลงใหม่ โอเคได้รับกำลังใจแล้วค่ะ <laughs> โอเค วันนี้ค่ะครั้งแรก กับการลามปามของ Bowkylion ค่ะ และจากไปจากฉันคนที่รักและดูแลเธออย่างนี้ โทษตัวเองทุกวัน แต่พอรู้ความจริงก็ไม่ อาจหยุดรัก จะไม่ขอให้อยู่หากไม่รู้ว่าเธอ จะไปเพื่อพบเจอกับเขา จะไม่ขอให้บอกว่ายังรักคนเก่า แค่ได้เห็นก็หัวใจ ไม่อยากทำจะไม่ลาไปกลับไปพยายามกับเขาก่อน ถ้าเธอจะเริ่มใหม่ ทำให้ใจไม่จบรักเดิมต้องมีคนเจ็บห้ามตามจากรักที่เธอยังไม่แน่ใจ ต่อเธอกลับมา ยังไม่เหนื่อยล้าเธอก็รู้ว่าความจริงเธอรักใคร คงมีความลับ คอยให้ฉันนับเวลาเมื่อเขาคืนมาฉันต้องไป เฝ้ารอเธอทุกวัน จนรู้ความจริงว่าเธอ ไม่เคยรักฉัน จะไม่ขอให้อยู่หากไม่รู้ว่าเธอ จะไปเพื่อพบเจอกับเขา จะไม่ขอให้ บอกว่ายังรักคนเก่าแค่ได้เห็นก็หัวใจ ไม่อยากทำจะไม่ลาไปกลับไปพยายามกับเขาก่อน กเธอ จากไปเพื่อพบเจอกับเขา จะไม่ขอ ให้บอกว่ายังรักคนเก่า ก็เข้าใจ ไม่อยากทำจะไม่ลา กลับไปพยายามกับเขาต่อ ฉันไว้แต่ไม่เคยรดน้ำ รักฉันไม่ยังไม่เคยได้ถาม เข้าใจคำตอบ ยังเป็นเขาเสมอทุกช่วงยาม